สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับวิถีอีสานแล่นฟังลำอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องคะ อันว่าความตายนี่แขวนคอทุกบาทย่าง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายังค่ะ มื้อนี้วิถีอีสานเนาะค่ะก็มีข่าวด่วนข่าวช็อกเนาะค่ะแห่งวงการหมอลำซิ่งเนาะค่ะ หมอลำซิ่งนิตยาสารคามเนาะพี่น้อง หรือเฮารู้จักกันในวงการอ่านข่าวหมอลำเนาะค่ะ แม่ใหญ่บ้านหมู่ 4เนาะค่ะพี่น้อง ได้เสียชีวิตเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 25เนาะค่ะ เวลา 9 โมงเนาะค่ะ ซึ่งหมอลำนิตยาสารคามเนาะค่ะ เป็นหมอลำซิ่งพี่น้องคะที่มีความสามารถเนาะค่ะ มากฝีมืออีกท่านหนึ่งเนาะค่ะ ซึ่งวิถีอีสานก็รู้ว่าพี่นิตยาสารคามนี่เข้าโรงบาลเนาะค่ะ รักษาตัวอยู่ประมาณเดือนกว่าๆพี่น้องคะ ถ้าจำบ่ผิดนะคะ แล้วมื้อนี้เนาะค่ะ มัจจุราชได้พรากพี่นิตยาไปเนาะค่ะ สำหรับพิธีเนาะค่ะ บำเพ็ญกุศลเนาะค่ะ จะจัดขึ้นเนาะค่ะ อยู่ไร่ทิพย์บูรพาเนาะค่ะ อำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดใกล้ไกลเนาะค่ะ ก็ไปร่วมงานได้เด้อพี่น้อง พี่นิตยานี่ถือว่าเป็นลำซิ่งที่มากความสามารถอีกท่านหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็เก่งในด้านเล่าข่าวเนาะพี่น้องค่ะ เล่าข่าวแล้วก็ลำซิ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็น่าจะเป็นครูสอนลำซิ่งนำเนาะพี่น้องค่ะ สาเหตุเนาะค่ะ การเสียชีวิตของพี่นิตยาก็คือ ถ้าจำบ่ผิดหรือจั่งใดเนาะพี่น้อง ก็น่าจะปอดติดเชื้อเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งพี่นิตยาก็รักษามาระยะหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องค่ะ แต่มัจจุราชได้พรากสิ่งต่างๆเนาะค่ะพี่น้อง ไปจากวงการหมอลำอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดวิถีอีสานแล่นฟังลำเนาะค่ะก็ขอแสดงความเสียใจเนาะค่ะกับครอบครัวของพี่นิตยา ขอให้พี่นิตยาเนาะค่ะไปอยู่หม่องเขาบ่ได้หาปลาบ่ได้ซื้อพู้นเด้อ ขึ้นไปร้องไปลำเทิงสวรรค์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ คนค่ะวิถีอีสานเนาะค่ะก็ขอพี่น้องส่งกำลังแรงใจให้ครอบครัวพี่นิตยาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชั่วโมงนี้กำลังใจคือสิ่งสำคัญค่ะ สำหรับมื้อนี้วิถีอีสานก็เอาข่าวมาบอกเล่าพี่น้องเนาะค่ะ ให้พี่น้องรับรู้รับฟังนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้วิถีอีสานก็ขอลาไปก่อน ฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะให้ครอบครัวพี่นิตยา แล้วก็ วิถีอีสานแล่นฟังลำก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเนาะค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้วิถีอีสานก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ